สวัสดีครับผม มื้อนี้ สิพามาใส่กับดักครับ วิธีใส่เฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ บางคนหลายคนอาจจะสงสัยอยู่ อันดับแรกครับ จับกับดักมา ให้ไอ้ตัวบ่วงๆเนี่ยครับ ที่ว่าเป็นบ่วงเป็นสลัก ให้มันอยู่ทางขวามือเฮาครับผม ให้อยู่ขวามือ แล้วบัดนี้ ให้จับฐาน มาใส่กับหน้าอกเฮาเนี่ยครับ แล้วก็ดึงลงมา ช่วงที่ดึงมาครับ มือซ้ายจับตัวนี้หลุดลงมานำ แล้วก็มือ พอมันลงมาแล้วปุ๊บ จับยางครับ ซอยมันดึงลงมา ปั๊บครับผม ให้มันชิดขวาไว้ครับ เพราะว่ามันจะได้เหลือช่อง มันจะได้เหลือช่องอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ให้หนูทาง มันจะเป็นทางหนู แล้วก็เอา ตัวนี้ครับ มาใส่ นี่ครับ ปั๊บ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จัดบ่วงจักหน่อย พอเวลาหนูมันมาเนาะครับเนาะ หนูมันมา มันก็จะเห็นช่อง สัญชาตญาณของหนูมันสิมุดอย่างเดียวเด้อครับ มันสิดันหน้าอย่างเดียวหนู นี่เป็นทางมันเนาะ บัดนี้อีกวิธีหนึ่งคือวิธีใส่ นี่ สมมุติว่านี่เป็นช่องหนูนะครับเด้อ นี่เป็นช่อง ช่องมัน เอาตัวนี้ครับ มาวาง วางแบบใด สลัก ต้องเบิ่งครับว่ามันจะดีดไปทางไหน อันนี้ผมใส่ขัดไปทางพุ้นเนาะ เวลาดีดมันจะดีดมาทางนี้ครับ ให้มันดีดทางโล่งๆ ให้มันดีดมาทางโล่งๆนะครับ มันจะได้บ่ขัด บัดนี้ เอา ให้เห็นตัวที่ พอเฮ็ดเสร็จปุ๊บ เนื่องจากว่ามันบ่มีไอ้ตัวแหลมๆเป็นตัวปักครับ ให้เราหา หญ้าก็ได้ครับ หรืออิหยังก็ได้ พัน ให้ใกล้ นี่ครับ พัน พันเสร็จแล้ว ตรงนี้มันสิมีง่ามอยู่นี่ครับ เราก็เอางัดเข้าไป นี่ครับ งัดเข้าไป ส่ำนี้มันก็อยู่แล้วครับผม หรือสิสอดเข้ามานี่ก็ได้ครับ บางอย่างนี่ก็ได้ นี่ช่วงของยางนี่ก็ได้ครับ ดันเข้าไป บัดนี้ หลักการทำงานครับผม ตรงนี้มันสิเป็นช่องเนาะ มันสิเป็นช่อง มันสิพอดีกับหัวหนูเป๊ะพอดีเลยครับ นี่ครับ นั่นนี่ หนูมันก็สิไปนี่ ไปนี่ ไปนี่ มันก็สิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะครับ ทางที่มันเคยแล่นเนาะ พอมันข้ามไปปุ๊บ มันก็สิไปเตะสลักครับ มันก็สิปั๊บครับผม มันสิทำงานทันทีเลยครับ ดึงบ่มีหลุดครับ ดึงจั่งใดก็ดึงบ่หลุด ดิ้นตายคาที่เลยครับผม ตัวใหญ่ปานใดก็อยู่ครับ เพราะว่ามันดีด มันนี่หัดแฮงอีหลีครับ สำหรับผู้ใดที่ยังสงสัยนะครับ ยังสงสัย ก็ให้สอบถามมาได้ครับผม ทาง ID Line 0661534279 ครับผม ID Line 0661534279 ครับผม ส่งมาถามได้ตลอดครับ ถึงรายละเอียดอิหยังต่างๆ เนาะ เบอร์โทรก็เบอร์เดียวกันล่ะครับ 0661534279 ครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ถ้าสนใจก็กดฝากไลค์ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับ